และเกมใหม่ล่าสุดของ WeMix ครับกำลังเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ครับเร็วๆนี้ พวกเราครับจะได้เล่นเกมเก่าที่นำมาเล่าใหม่โดยใช้ชื่อใหม่ด้วยครับผมเป็น World Fishing Championship ครับซึ่งเกมนี้นะครับโดยใช้ชื่อใหม่แล้วก็เปลี่ยนเป็น Play to Earn ครับหลังจากที่เราเคยเล่นไปเนี่ยของ Fishing Strike นะครับของทางค่าย Netmarble เนี่ยแล้วก็ทาง WeMix เนี่ยได้ปรับเปลี่ยนใหม่ล่าสุดทุกอย่างครับอาจจะมีการซื้อลิขสิทธิ์อะไรต่างๆเข้ามาก็ได้นะครับในตัวรูปแบบของเกมเนี่ยก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่แค่เปลี่ยนในรูปแบบของจากเกมปกติกลายเป็น Play to Earn ณปัจจุบันนะครับในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ครับจะเปิดให้บริการและให้กับเราดาวน์โหลดในวันที่ 25 พฤษภาคมครับผมและเราเนี่ยจะสามารถเล่นและสามารถ earn จากตัวเกมนี้อย่างไรนะครับสามารถนำมา earn นะครับและก็หารายได้ในตัวเกมด้วยนะถ้าเราอ้างอิงจากเกมเวอร์ชันเก่านะครับเวอร์ชันเก่าเนี่ยที่เราเคยเล่นของ Netmarble มาก่อนนะครับก็จะมีในส่วนของ Gold นะครับที่เป็นโทเค็นหลักๆนะก็จะ มีของในส่วนของ Gold และก็ในส่วนของเพชร Ruby นะครับหรือเพชรชมพูของเรานั่นเองหรือเพชรแดงที่เราเรียกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของถังเชื้อเพลิง และถ้าให้ผมนะครับคาดเดาก็คือถังเชื้อเพลิงเนี่ยเรานะครับจะหาได้จากในตัวเกมก็จะเหมือนฟังก์ชันเดิมๆเลยครับและวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูเรื่องของระบบต่างๆที่เราเนี่ยควรที่จะรู้ก่อนที่เกมจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับดูแล้วมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปและนำข้อมูลนะครับดีๆเมื่อเกมเปิดให้บริการเนี่ยผมก็จะรีบนำข้อมูลที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ earn เกมนี้ได้ไวนะครับและก็คุ้มค่ากับการลงทุนของเราด้วยครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการคลิปเอาละครับเรื่องแรกที่เราจะรู้กันเลยอย่าลืมครับเพื่อนๆไปกดลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรับของรางวัลในการทำตัวละครณช่วงแรกผมบอกเลยว่าของลงทะเบียนนะครับสำคัญมากๆในการที่เราเนี่ยจะต้องนำมาสร้างตัวละครของเราครับไม่ว่าจะเป็นเบ็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรือเน้นๆสำคัญเลยครับเบ็ดเรือแล้วก็โกนะครับโกเนี่ยก็สำคัญมากๆในการ up level ของตัวละครครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ Ruby ถ้าเขาแจกนะครับในส่วนของเพชรแดงเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของเพชรแดงเนี่ยนำไปซื้อในส่วนของเบ็ดหรืออาจจะเป็น lucky draw หรือในการที่เป็นตั๋วสุ่มนะครับสุ่มหาคันเบ็ดที่เป็นระดับ rare หรือเบ็ดที่มีความสามารถในการทำ damage ต่อปลาเนี่ยให้ได้คะแนนเยอะนะครับในการที่เราจะไปเล่น PVP ผมบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้มันมีเสน่ห์ตรงไหนครับมีเสน่ห์ตรงที่สามารถแข่ง PVP แบบ real time กับเพื่อนๆได้ครับและตรงนั้นแหละจะทำให้เราเนี่ยสามารถหารายได้ได้พอสมควรครับโอเคอย่างที่2ครับก็คือในเรื่องของถังเชื้อเพลิงอย่างที่ผมพูดครับถังเชื้อเพลิงเนี่ยมีความสำคัญยังไงครับผมก็คือเราจะได้จากกิจกรรมในเกมเนี่ยก็คือได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการ login ต่างๆนะครับเราก็จะได้เชื้อเพลิงเนี่ยหมายความว่าก็คือเป็น stamina ในการเล่นแหละครับ ทุกๆ ครั้งที่เราจะเล่นในการตกปลาเนี่ยในการออกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น PVE นะครับในผจญภัยตามเมืองต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของถังเชื้อเพลิงเนี่ยไว้เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับหรือ Stamina ของ Stamina เนี่ยคือหมายความว่าเราต้องได้รับจาก cooldown ด้วยนะครับมันก็จะมีแบบว่า 1 วันเราสามารถเก็บสะสมถังเชื้อเพลิงได้เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับการบรรจุหรือความจุของเรือเรานั่นเองครับเรือเนี่ยก็จะมีความสำคัญในส่วนของการเก็บหรือบรรจุถังเชื้อเพลิงนะครับ ยิ่งเรามีเรือจำนวนมากนะครับ เราก็จะสามารถเก็บสะสมในส่วนของเชื้อเพลิงเนี่ยได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นครับผม อันนี้คือหัวข้อหลักๆที่สำคัญนะครับ เรือเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ มันก็จะมีตามระดับเกรดของมันครับว่าเรือเกรดนี้จะสามารถเก็บถังเชื้อเพลิงได้เท่าไหร่ อันนี้คือถ้าใครนะครับสามารถเคยถ้าใครนะครับเคยเล่นเวอร์ชันเก่าเนี่ยของ Fishing Strike เนี่ยมาก่อน จะรู้ครับว่าเราจำเป็นต้องซื้อเรือตามลำดับที่เราผ่านไปได้แต่ละด่านนะครับ ยิ่งเรามีเรือเยอะเนี่ยความบรรจุนะครับหรือ stamina เนี่ยถังเชื้อเพลิงเราก็จะเยอะตามขึ้นเท่านั้นนะครับในการ cooldown ในแต่ละทีเราก็สามารถเก็บบรรจุนะไม่ใช่แบบว่าเรามีโบนัสในการได้ก็คือการเก็บบรรจุเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นนั่นเองครับฟังก์ชันอย่างที่2เนี่ยที่สำคัญก็คือในเรื่องของตู้ปลานะครับตู้ปลาเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเก็บสะสมปลานะครับปลาตัวไหนที่มี point สูงหรือปลาที่มีความระดับหายากนะครับมันก็จะเพิ่มระดับคะแนนให้กับเราคะแนนพวกนี้เนี่ยมันก็จะเอาไปแข่งกันอีกนะครับในลีกอีกเหมือนกันนะก็จะได้ในส่วนของ buff ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ต่างๆ ที่เราจะได้รับจากคะแนนในตารางนะครับของตู้ปลานะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ผมเคยไปจับหรือไปเล่นมาก่อนของเวอร์ชั่นของ Netmarble เนี่ยก็คือถ้าเรายิ่งมีคะแนนเยอะนะครับ เราก็จะสามารถได้ buff ต่างๆเนี่ยได้เยอะมากขึ้น และสำคัญที่สุดก็คือเราควรที่จะเก็บปลาที่มีคะแนน point ให้เยอะที่สุดเหมือนกันครับ ถ้าเราดูในตัวปลานะครับ เวลาเราจับได้เนี่ย มันก็จะมีในส่วนของ point ให้กับเรานะครับ fish point เนี่ยก็คือตามรูปเลยครับ ก็คือตรงนี้แหละ ยิ่งปลาไหนที่หายากๆครับ มันก็จะมีจำนวน point เนี่ยเยอะเท่านั้น เราก็จะเก็บไว้ในตู้ปลานะครับ เพื่อเก็บสะสมคะแนนตู้ปลาของเรานั่นเองนะ โอเคนะครับ ในส่วนของเรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรือและก็คันเบ็ดนะครับ เราจะควรเลือกซื้ออันไหนก่อนนะครับ ช่วงเริ่มต้นของเกมเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ จากที่ผมเคยเล่นมาแล้วก็มีประสบการณ์ในการเล่นของเกมลักษณะแบบนี้มาก่อนนะสำคัญที่สุดก็คือการซื้อเบ็ดครับเบ็ดเนี่ยต้องบอกเลยว่ายิ่งใครนะครับมีเบ็ดที่ดีๆ ที่สามารถสร้าง damage ให้กับปลาได้จับปลาได้ง่ายๆเนี่ยคนนั้นนะครับก็จะมีสิทธิ์ในการชนะแบบ PVP ได้นะครับพอสมควรเลยนะ เราเนี่ยก็จะได้ในส่วนของเพชรชมพูหรือ ruby นะครับมาใช้ในช่วงแรกนะ หรือไม่ว่าจะเป็นโกนะครับเราก็จะมีสิทธิ์นะครับยิ่งเราเก็บสะสมไปเยอะแต่ว่าเราไม่ใช้ในส่วนของเพชรม่วงเนี่ยที่มั่วไปนะครับเราก็จะมีในส่วนของรูบี้เนี่ยหรือเราจะเติมเพื่อลงทุนนะครับในการซื้อเบ็ดที่หายากๆครับผมเบ็ดที่มีการซื้อด้วยรูบี้เนี่ยมันจะเป็นเบ็ดที่ทำ damage ได้ดีมากๆครับถ้าเราลงทุนก่อนก็คือแนะนำว่าให้ซื้อเบ็ดก่อนละกันนะครับหรือในตัวเกมที่เปิดมาเนี่ยเราอาจจะได้กล่องสุ่มนะครับสุ่มหาเบ็ดก่อนถ้าเราได้เบ็ดดีนะครับก็ใช้ยาวๆเลยแต่ถ้าเราได้เบ็ดไม่ดีเราอาจจะไปสร้างอีก1 ID หรือ ID ใหม่ก็ได้ครับจนกว่าเราจะได้เบ็ดใหม่อันนี้พูดถึงว่าอนาคตตัวเกมที่จะเปิดมานะครับอาจจะแจกกล่องสุ่มในตัวคันเบ็ดก็ได้นะครับการซื้อเรือเนี่ยทำไมผมถึงแนะนำให้อยู่ใน ลำดับรองนะครับลำดับรองเนี่ยทำไมผมถึงพูดว่าให้เราซื้อเบ็ดก่อนและค่อยมาซื้อเรือเรือเนี่ยเราจะสามารถซื้อเรือที่แพงๆได้เนี่ยตามจำนวนด่านที่เราไปและก็เลเวลที่เราดำเนินไปในเกมครับผม ก็คือในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีการปลดล็อกนะครับว่าเราสามารถซื้อเรือตรงนี้ได้ถ้าเราไปผ่านด่านตรงนี้นะครับอันนี้คือโหมด PVE และถ้าเราผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับเราเก่งเราพัฒนาตัวละครของเราไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะสามารถซื้อเรือในระดับสูงๆได้นั่นเองครับเพราะอย่างที่ผมพูดครับตั้งแต่ในหัวข้อแรกก็คือถ้าเราโยงไปว่ายิ่งเราผ่านด่านเยอะเราก็มีสิทธิ์ในการซื้อเรือได้เยอะมากขึ้นและจำนวน stamina หรือจำนวนถังเชื้อเพลิงของเราเนี่ยก็จะสามารถบรรจุหรือเก็บได้เยอะมากขึ้นเราก็มีสิทธิ์ในการที่จะเล่นล่าแต้มแล้วก็นำเหรียญไป earn ได้มากกว่าชาวบ้านนั่นเองครับอันนี้คือ ฝากบอกเพื่อนๆไว้ก่อนครับในรูปนะครับที่ผมนำเสนอเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ถ้าตัวเกมเปิดจริงมาเมื่อไหร่นะครับผมจะรีบนำข้อมูลที่จริงๆนำมาฝากให้เพื่อนแต่นี้คือพูดให้กับเพื่อนๆฟังว่าสิ่งที่เราควรรู้และก็ควรเตรียมก่อนนะครับก่อนที่เกมจะเปิดเนี่ย ยิ่งเบ็ดราคาแพงนะครับ damage พื้นฐาน ในการโจมตีเนี่ยเพราะว่ามือใหม่นะครับมือใหม่เนี่ยที่ยังไม่เคยเล่นนะเกมเนี่ยเวลาเราแข่ง PVP นะครับเขาจะใช้ damage ไม่ว่าจะเป็น damage skill ตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็น damage ของเบ็ด ทุกอย่างจะรวมกันนะครับแล้วเข้าไปเล่นใน PVP เนี่ยก็จะใช้ damage skill พวกนี้แหละที่จะไปทำแต้มหรือคะแนนในการแข่งขันนั่นเองครับ ใครที่สามารถ ตกปลาได้ไวกว่าเพื่อนนะครับใครที่ทำ damage ได้ไวกว่าเพื่อนพวกนี้ครับจะเป็น Record Ranking หรือจะเอาคะแนน record ต่างๆเนี่ยมารวบรวมและให้เราไปแข่งกันตอนจบตอนที่ตกปลาได้ใครที่ได้คะแนนเยอะนะครับคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปอันนี้ครับสำคัญที่นำไว้ใช้ในการไต่ ranking นั่นเองครับอย่างที่4ครับก็คือเรื่องของโหมดตัวละครโหมดตัวละครในการสู้กันแต่ละครั้งครับเราจะเลือกตัวละครในการจัดทีมได้อยู่2แบบครับก็คือจัดทีมหลักแล้วก็จัดทีมรองนะครับทีมหลักเนี่ยเราจะสามารถใช้ได้3ตัวละครครับแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปนะอย่างเช่นตัวละครนี้นะครับอาจจะ เรียกนก magic ก็จะเพิ่ม damage คูณ 2 ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือผมอ้างอิงจากเวอร์ชันเก่านะ ตัวละครเนี่ยก็จะมีประเภทแบบนี้แหละครับทำ damage เรียกนก magic บางตัวก็จะทำให้ปลาเนี่ย skill ในส่วนของทำให้ปลาเนี่ยกระโดดขึ้นมานะครับและให้เราทำ damage ได้นะ damage การทำเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบครับหนึ่งก็คือใส่ skill ตอนที่กระโดดมา หรืออาจจะเป็นช่วงที่ปลากำลังตกและเราทำ damage หรือเขาเรียกว่า snap นั่นเองครับ อันนี้คือถ้าใครเคยเล่นมานะจะรู้คำศัพท์พวกนี้นะครับ และตัวละครเนี่ยก็สามารถอัปเกรดระดับ skill ของตัวเองได้ครับ ยิ่งเราอัปเกรดนะครับ skill ของตัวละครนั้นๆที่เราชอบหรือเราใช้ประจำเนี่ยมันก็จะทำให้ damage ของมันแรงขึ้นครับ ก็จะมีระดับต้น ระดับกลาง ระดับสูงสุดอะไรแบบนี้ครับ ในรายละเอียดเนี่ยจะลงลึกในช่วงเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการครับอย่างที่ผมพูดครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในตัวเกมก็คือเรื่องของทอง 2 ก็คือเรื่องของ Ruby นะครับที่สำคัญมากๆเลยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรมั่วนะครับ ถ้าใครใช้ทรัพยากรมั่วเนี่ยอาจจะทำให้ ID พังณช่วงแรกก็ได้ครับ อย่างที่ผมพูดครับถ้า2โทเค็นนี้มันหายากในเกม มันก็จะเกิดนะครับในรูปแบบของการฟาร์มขึ้นมาแล้ว มันก็จะมีทีมนะครับ ทีมที่มีตัวละครที่เราจัดตั้งขึ้นเนี่ยทีมฟาร์มทองกับฟาร์มเพชรนั่นเองครับ โอเค ฝากไว้แค่นี้ละกันนะช่วงวันที่ 25 เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกข้อมูลพวกนี้กันครับ สิ่งที่เราควรรู้เริ่มแรกอย่างที่ผมพูดครับใน 4 หัวข้อนี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม